ถ้าคบกับใครผู้หญิงอยากได้อะไรได้หมดไหมคะ
เราไม่ใช่สายเปย์คือสายเปย์ผู้ชายต้องแบบเป็นฝ่ายเสนอใช่ไหมเพียงแต่ว่าเมื่อไรที่เราคบกันแล้วเนี่ยเรายินดีที่จะเลี้ยงดูเขาเล็กๆน้อยๆข้าวปลาอาหารหรือว่าอะไรที่เราพอจะเลี้ยงดูได้ถ้าพูดถึงของที่มันมีค่าหรือแพงหรืออะไรมากอย่างเงี้ยก็อาจจะซื้อให้ได้ในโอกาสพิเศษเรายินดี
ผู้หญิงบอกว่าเอ้ยเราอยากขับปอร์ชอ่ะ
เราก็ยินดีนะมันก็ฟังแล้วสมเหตุสมผลนะก็ใช้งานได้จริงๆอ่ะแม้มันจะมีราคาแต่ว่าดูแล้วมันเหมาะสมเนี่ยเราก็ยินดีนะ
รถอะมันขาดทุนเยอะนะพี่บี้วันหลังบอกว่ารถอะไม่ต้องเอาหรอกเดี๋ยวซื้อคอนโดให้
เราเป็นคนตามใจผู้หญิงผู้หญิงอยากได้รถเราซื้อรถให้ถ้าเกิดผู้หญิงบอกว่าอยากได้หอไอเฟล <laughs> ก็ไม่รู้จะมาทางไงอ่ะ
ไม่รู้จะมายังไงแต่ถ้าอยากได้จริงๆก็ซื้อให้ได้
อยากได้ดวงจันทร์อย่างเงี้ย อ่ะแน่นอนอยู่แล้วถ้าเขาขายผมก็ซื้อให้
ตอนนี้มีรถกี่คันแล้วที่บ้าน
เมื่อก่อนก็มีหลายคันอยู่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆขายไปคนนี้จากไปก็ขายไปคันนึงคนนี้จากไปก็ขายไปคัน
อย่าลืมติดตามนะคะรายการมารีฝากไว้ให้คิดทางช่อง One Playground นะคะอย่าลืมกด subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งด้วยนะคะกดไลค์ด้วยนะ
นี่เลยขึ้นอยู่ฝั่งนี้เลยครับตรงนี้เลยขึ้นฝั่งนี้เลยครับตรงนี้เล
คลิปเพิ่มเติมฝั่งซ้ายเลยค่ะ
ย